ที่มากับพี่น้อยปีแล้วอ่ะ ตอนสิ้นปีอ่ะ
มาดูค่ะ
จะไม่ได้หรอ
มาให้ดูค่ะ
ไล่ตัวเล็กไปไหนครับ อ๋อไปไหนมาครับ แบบ เอ้ยโอ้ยเจอแล้วก็ตัวน้อย งามเนาะเป็นงามแล้วตัวน้อยแล้วหรอ ไม่แก่นะครับเดี๋ยว
ได้ งานให้
ปล่อยไว้ครับปล่อย
จิ้มได้นะเจ้า
งามให้จำหน้าได้
สตรอเบอรี่ฟรี
เข้าตรงนู้นก็ได้ไงวันนั้นที่เราเข้าไปจำได้ว่าไกล เข้า ไอ้ดุยถ่ายไหมผู้การถ่ายไหม
ไอ้ดุยไหม
ดุยจะถ่ายคู่พี่มา
เดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวลง
เป็นตัวอะไรเป็นข้าวอะไรนะครับของเทศบาลตำบลเฉิงใต้นะครับ
เย็นตาโฟรสเด็ดอร่อยอร่อยจน
10 บาทครับกาชาดครับ
คงต้องลองมาทานกันดูบ้างแล้วครับท่านขอเชิญเลยครับโต๊ะว่างนั่งเลยร้านหนานแดงเย็นตาโฟอยู่ตรงนี้ครับท่านจะทานเย็นตาโฟทะเลบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่หมูก๋วยเตี๋ยวต้มยำวุ้นเส้นต้มยำสั่งได้เลยครับมีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่เหลืองไอ้เหยาและวุ้นเส้นเรานำความอร่อยให้ท่านลิ้มลองกันที่นี่แล้ว
ครับบัตร10 บาทครับกาชาติครับ บัตรกาชาติครับ10 บาทครับบัตร10 บาทครับตอนนี้เป็นขบวนของ เทศบาลนะครับสำนักงานเทศบาลตำบลสะเมิงใต้ครับตอนนี้กำลังเต้นโชว์อยู่ให้พี่น้องที่ไม่ เที่ยวงาน สตรอเบอรี่และของดีเมืองสะเมิงนะครับวันนี้นะครับ โอ้เต้นได้อย่างดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นขบวนของเทศบาลตำบลสะเมิงใต้ครับร้านมัดกาชาตินะครับ10 บาทครับมีรางวัลทุกรางวัลเลยนะครับ ตอนนี้เทศบาลตำบลสะเมิงใต้กำลังโชว์ลีลาเลยนะครับ โชว์เลย ผู้ชายก็มีเด็กน้อยก็มีเด็กใหญ่ก็มี มีเด็กๆนะครับอายุก็
ก่อนได้นะคะ
10 ปลายนะครับถึง30 40 50 60 70ตอนนี้ช่างภาพถ่ายภาพกันใหญ่เลยครับอันนี้ขบวนของเทศบาลตำบลสะเมิงใต้นะครับ โอ้ย ปลัดเดือนเอาใหญ่เลยปลัดเดือนเป็นหัวหน้าทีมเลยนะ ปลัดเดือนเป็นหัวหน้าทีมมาเลย
มีคณะครูโรงเรียนประถมด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับ